อยู่ไม่ได้เดี๋ยวมันมีผล
ใช่ ผมพยายามไม่กล่าวถึงเลยแต่ว่า
เอาแต่ว่าภาพลักษณ์ที่ดีตรงนี้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายและความยุติธรรมแล้วโอเคแล้ว
ใช่ขอเรื่องภาพลักษณ์ตำรวจนิดนึงแค่นั้นเองอยู่ที่ข้อถามนั้นเห็นศีรษะพี่ถ่ายรูปไปแล้วใช่ไหมที่ว่า
ไป ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ได้เห็นว่าวันนี้เขายังบาดเจ็บติดตัวอยู่แค่นั้นเองอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเรื่องคดี
ใช่ เรื่องเดี๋ยวตาย
ได้
กี่แผลฮะบนหัวนี่กี่แผล
ไม่เราได้เลยครับไม่
เล่าเลยครับไม่เป็นไร
เราได้เลยได้เลย
กี่แผลครับ
แต่ว่าบางอย่างเราไม่เขียนให้หรอกแต่ว่าเราก็รู้ข้อมูลก็เท่านั้น
ไม่เขียนครับ yes ครับ
เพราะว่าเราก็ต้องป้องกัน
โอ้แต่
เย็บทั้งหมด
ประมาณกี่
หรือว่า
กี่เข็ม
เข็มกี่เข็มได้คะที่เย็บไป
งี้ถ้า หรือว่างี้ ท่านขอคุยกันก่อนนะครับ
50-60 เข็มได้แล้วมั้งคะบนหัวเนี่ย
ประมาณ 60 เข็มนะ
เอาเรื่องบาดเจ็บก่อนเอาที่บาดเจ็บ
เอาที่บาดเจ็บไม่ต้องไปเล่าตรงนู้นแล้วเพราะว่าเรา
ไม่ต้องไปเล่าเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ใช่
อยู่โรงพยาบาลรักษากี่วันครับ
กี่วันนะ 10 วันค่ะวันนั้นถึงโรงพยาบาล10 วันพอดี
เรา หลังจากเกิดเหตุเราไปเข้าโรงพยาบาล
ไปชุมพรเลย
อ๋อเป็น refer ไปชุมพรเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นหมอว่ามีอาการเป็นยังไงบ้างครับ
โหตอนแรกหมอบอกว่า 50-50เหมือนจะไม่รอดแล้วล่ะค่ะ
อืม
แต่ว่าเขาก็เสี่ยงส่งไปชุมพรดูไปผ่าตัด
ตอนนั้นนี่เจ้าคนที่เจ็บนี่ไม่เคยไม่รู้สึกตัวเลย
ไม่ค่ะ
ไปแบบหมดสติไปแล้ว
หมดสติไปแล้วล่ะค่ะ
เหตุเกิดตอนกี่โมงครับ
เข้าไปน่าจะประมาณสัก หนูไม่มั่นใจช่วงเวลาแต่น่าจะประมาณสักทุ่มกว่า2 ทุ่มแต่เหตุน่าจะประมาณสัก 4-5 ทุ่มนะคะ
ไม่มี
4-5 ทุ่ม
น่าจะประมาณนั้นหนูว่านะคะ
แล้วเข้าไปรักษาไปโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลมาแล้วกี่โมง
ตอนหนูรู้ข่าวนะหนูรู้ข่าวป้าโทรมาบอกตอน เที่ยงคืนกว่าแล้วค่ะ
อืม
หนู
ก็ช่วงเย็นช่วงการเกิดเหตุคือช่วงเย็นใช่ไหม
รู้ข่าวก็เที่ยงคืนกว่า
เป็นครับ
รักษาอะไรบ้างฮะมีแตกมีอะไรบ้างฮะ
มีกะโหลกศีรษะยุบแตกร้าวอะค่ะต้องผ่าตัดแล้วก็ตัดไอ้ส่วนนั้นออกไป
อืม อืม
แล้วก็มีเย็บ ก็จะสามารถไปผ่าตัดเพื่อที่จะใส่กะโหลกเทียมได้แต่ว่าก็ต้องดูก่อนว่ามันจะมีผลอะไรหรือเปล่า
อืม มีผล
ในระยะยาว
หมอเขาบอกมีผลทางสมองไหมครับ
ใช่ค่ะมีค่ะเพราะว่าตอนนี้สมองเขาก็ไม่ได้เต็มร้อยนะคะ
วันนี้ที่เรามาเพื่อต้องการมาพูดว่าที่เราเข้าใจอะไรผิดเนี่ยอย่างนี้
ก็คือ
ที่สภ.นาสักไม่ได้ความเป็นธรรมเนี่ยเป็นเราเข้าใจผิดเนี่ยประเด็นอะไรบ้างที่เราเข้าใจผิดครับ
เป็นเรื่องการ
ก็ณตอนนั้นนะคะตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็คือเราทางเราก็คือยังไม่ค่อยได้พูดคุยกับทางตำรวจ
อืม
ในเรื่องของคดีสักเท่าไหร่หรือว่าในเรื่องของการเข้ามาดูแลผู้ป่วยหรือว่าผู้บาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเราเลยดูมองไปว่าเราถูกละเลย
อืม
ค่ะณตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะได้เข้ามาดูแลและได้เข้าไปเยี่ยมไปดูแลอะไรที่บ้านเรียบร้อยมีการส่งสายตรวจจากสภ.ทุ่งตะโกเข้าไปตรวจที่บ้านทุกวันละค่ะเข้าไปดู
อืม อืม เราถึงได้รู้ความจริงว่าเราที่เราเข้าใจมาผิดหมดทุกอย่างเลย
เข้าใจผิดไหมเหรอคะ
ก็ ก็เป็นเรื่องการสื่อสารที่ไม่ตรงกันครับ
เป็นเรื่องของการสื่อสารใช่ค่ะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่มันไม่
เป็นการสื่อสาร
ได้รับ
ตรงกัน
อืม
การให้เกี่ยวกับเรื่องให้คำปรึกษาเรื่องอะไรทางคดี
ก็เลยให้
เพราะว่าตอนนั้นผู้บาดเจ็บยังไม่รู้สึกตัวนะคะ
ใช่
ใช่ใช่ค่ะตอนนั้นยังไม่รู้สึกตัวค่ะ
ก็จากนี้ไปก็คงจะเข้าใจแล้วแล้วก็คงจะได้ความเป็นธรรมตามที่เราคาดหมายไหมครับ
ค่ะ ก็ ในส่วนของคดีก็คงต้องรอดูกันต่อไปค่ะแต่ว่าณตอนนี้ก็คือมีการเข้ามาดูแล
อืม
ตำรวจเข้ามาดูแลเราก็เลยรู้สึกว่า อนาคตต่อไปข้างหน้าเราก็น่าจะได้รับความเป็นธรรมอะค่ะ
ครับ
ไม่ถ้าเกิดว่าไม่พร้อมคือเรื่องความ ที่ว่าทางต้องรอทางเจ้าหน้าที่ทางทนายเนี่ยเป็นคนที่ไว้ใจมายื่นความโปร่งใสเนี่ยก็ตรงนั้นรอได้ครับไม่มีปัญหา
อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ก็วันนี้ก็อาจจะเป็นการ แถลงต่อสื่อมวลชนว่า เราได้รับ ความยังไงความเป็นธรรมหรือว่าการดูแลจากเจ้าหน้าที่ในฐานะที่เป็นผู้บาดเจ็บโดยทางผู้กำกับเนี่ยก็เข้าไปดูแล ให้ความสะดวกในเคสนี้ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยู่นิ่งๆไม่ได้
วันนี้ต้อง แม่น่าเข้าใจนะเพราะไม่ได้ถูกนะ
เหมือนกัน เหมือนทางนี้ก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ร้องเรียนได้เหมือนนั้นเนี่ย
เราก็ดูแลกันอย่าง
61 เลย
แสดง
คือข้อนี้ตั้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
ได้ได้
แล้วก็รักษาประมาณกี่เดือนครับเนี่ย
ยัง
เพราะว่ารู้สึกพยายามฆ่าโอเคเข้าข่าย
ตั้งพยายามฆ่า
เพราะว่ารักษาสาหัสนี่เข้าข่ายพยายามฆ่าอยู่แล้ว
บาดเจ็บสาหัสอยู่
ดีครับดีดีถือว่าได้
น้องอีกคนนึง
ในท้องอีกคนเป็นสามคน
อ๋อคนเลยสามคนเลยเหรอ
ถือก็อันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นอะไรคะ
เป็นน้องสาวค่ะอันนี้เป็น
อ๋อ
จริงๆเราก็
ภรรยาเขาอันนี้ลูกเขา
แล้วก็
เขาบาดเจ็บเยอะก็ต้องให้ความเป็นธรรม
น้องนี่เป็นคนที่หารายได้หลักของครอบครัวไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าสูญเสียรายได้ไป
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ก็ได้
ช่วง 10 วัน15 วัน
แนะนำไปแล้วครับ
เพราะตอนนี้กฎหมายเขาให้
ที่จะต้องดูแลอะไรเงี้ยทีเนี้ยเขาทางฝ่าย ผู้บาดเจ็บเนี่ย
อืม
วันนี้จริงๆนัดเจรจา ค่าเสียหายค่าสินไหมอะไรกับทางฝ่ายผู้ต้องหาที่เขา
อืม
รับสารภาพแล้วก็สมัครใจจะเจรจานัดไว้แต่ว่าเนื่องจากว่าทางฝ่ายผู้บาดเจ็บเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องมีบุคคลที่เขาไว้วางใจนะแต่เคสนี้ก็เป็นทนายความที่จะเข้ามาร่วมในการช่วยทางฝ่ายผู้บาดเจ็บก็ดำเนินการทีนี้ทางทนายความ
อืม
ติดภารกิจนะครับมาวันนี้ไม่ได้
อืมอืมอืม
ก็เลยนัดเป็นวันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวทางผมผู้กำกับการทางพนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการนัดหมายทางคู่กรณีแต่ทั้งนี้ต้องแจ้งก่อนว่า
อืม
มันเป็นเรื่องของค่าเสียหายเนี่ยนะครับเราเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนกลางเรานัดหมายด้วยความสมัครใจแต่เบื้องต้นเนี่ย ทางสารวัตรสมชายก็ได้นัดหมายในส่วนของผู้ต้องหา ในส่วนของจำนวนของผู้ต้องหา บางคนที่สมัครใจก็เดี๋ยวจะคุยรายละเอียด แต่ว่าต้องคือมันพูดคุยไม่ได้เพราะว่าต้องรอบุคคลที่เขาไว้ใจก็คือทนายความ
ครับ
แต่วันนี้ก็คือ ที่มา ให้ข่าวออกสื่อนะครับเพื่อจะให้มันเป็นเรื่องภาพลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเนื่องจากเคสนี้กรณีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องการพูดคุยสื่อสารกับผู้เกี่ยวข้องตามที่ทางผู้บาดเจ็บให้การยืนยันแล้ว
อืม ครับ ลูกคนโตอายุเท่าไหร่แล้วครับ
น้องอายุเท่าไหร่
ลูกคนโตอายุ11เป็นลูกสาวผู้หญิงคนที่สองนะครับ
ผู้หญิง
คนที่สองก็ผู้หญิงเหมือนกัน
4 ขวบ
4 ขวบ
ค่ะ
แล้วก็อีกคนนึงก็อยู่ในท้อง
อยู่ในท้องอีกคนหนึ่ง
เป็น3 คน
ใช่ครับเป็นคนทำงานหลักของครอบครัวแล้วก็จริงๆที่ผมได้ข้อมูลมาก็คือทางต้องให้ความเป็นธรรมนะครับ แต่คดีนี้เนี่ย มีการจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในพื้นที่เขาทะลุ
ครับ
ซึ่งความ ทำให้ไม่เข้าใจในการวิธีการดำเนินการหรือขั้นตอนการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับซึ่ง ขณะนี้ก็ได้พูดคุยแล้วก็ เข้าใจการทำงานของที่ตำรวจนะครับก็ ในคดีนี้ทางผู้บังคับบัญชาก็ได้มีการเน้นย้ำกำชับมาว่าให้ดำเนินการด้วยความรวดเร็วครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายครับซึ่ง วันนี้ก็เลยได้มีการ อนุญาตนะครับทางผู้บาดเจ็บได้มาแถลงข่าวต่อสื่อครับเรื่อง ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าในคดีนะครับซึ่งขั้นตอนนั้นก็จะดำเนินการไปด้วยความรวดเร็ว ในส่วนของ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เหมือนกับสอบถามว่าได้รับความเป็นธรรมหรือไม่อย่างไรจากฝั่งผู้บาดเจ็บครับผมก็มีเท่านี้ครับก็ยืนยันว่าจะดำเนินการสืบสวนสอบสวนด้วยความ รวดเร็วและเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายครับ
ขอบคุณผู้กำกับ และที่ดูแลและหวังว่าต่อไปจะได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ก็ยืนยันนะครับในฐานะผมผู้กำกับการสพนาศักดิ์ในฐานะหัวหน้าสถานีก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมนะครับแก่ทุกฝ่ายก็เราก็ทุกฝ่าย
ครับขอบคุณมากครับครับ
นี่ก็ได้
โอเค
ภาระก็เยอะพี่จริง
ผู้บาดเจ็บก็ขอขอบคุณผู้กำกับ และที่ดูแลและหวังว่าต่อไปจะได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ก็ยืนยันนะครับในฐานะผมผู้กำกับการสพนาศักดิ์ในฐานะหัวหน้าสถานีก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมนะครับแก่ทุกฝ่าย ก็เราก็ทุกฝ่าย
ครับขอบคุณมากครับครับ
นี่ก็ได้
โอเค
ภาระก็เยอะพี่จริงๆ